สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง รวมทั้งผู้ติดตาม สองพัน คนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าพี่น้องที่เข้ามากดติดตามมากด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจนำเด้อจ้า ครัวอีสานต่างแดนกินแซ่บนัวครัวแท็กซี่อินเยอรมันค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาว่าเขาเสียน อ่อมหมูใส่ดอกกระหล่ำเนาะค่ะ พอดีหมูชิ้น อยู่ในตู้เย็นเหลือเนาะจ้ะ นี่เขาสิออมเส้นข้างกระทะแล้วค่ะสิออมใส่กระทะแล้วนี่ ใส่อัน ออมออมหมูชิ้นใส่อัน ดอกกระหล่ำเนาะจ้ะนี่ซื้อมาไว้ตั้งอาทิตย์ที่แล้วนะเอาตั้งไว้ข้างนอกโดดคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินพอดีหมักสดน้ำก็เลยสิออมใส่นี่แหละค่ะพอได้สดน้ำออมใส่หมูนี่จ้ะแล้วก็บักแข้งเนาะค่ะ นี่เอาไว้ข้างนอกเริ่มหน่วยดำไว้แล้วได้จ้ะนี่แต่บ่เน่าเด้อค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะค่ะสิออมใส่อันดอกกระหล่ำ ดอกกระหล่ำกับบักแข้งนี่แหละค่ะพริกเขา พริกกระเทียมพริกสดพริกแห้งนี่เขาตำไปแล้วค่ะนี่กระเทียมเขาตำบ่แหลกปานใดเนาะค่ะเอาเป็นคลุกคลิก เป็นจังซี่พอเพิ่มความหอมเนาะค่ะ ใส่น้ำก้นกระทะหน่อยหนึงเนาะค่ะบ่ให้มันไหม้เกินไปค่ะใส่หมูลงไปจ้ะ หมูชิ้นเนาะค่ะสูตรง่ายๆค่ะ คั่วให้หอมพริกกระเทียมก่อนเนาะค่ะเนาะ คั่วหมูกับอันพริก ตะไคร้เครื่องที่เราตำไว้ก่อนนะจ๊ะ เติมน้ำจ้ะ เติมน้ำลงไปจ้า ปรุงเครื่องค่ะพี่น้องบัดนี้ ผงปรุงรสรสดีแล้วค่ะ เกลือ ชูรส ถ้าใดบ่มักชูรสก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะใส่ตามความชอบของเราค่ะ มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยว น้ำปลาร้าค่ะ แล้วเราก็จะใส่ข้าวเบียร์นำเนาะค่ะพี่น้องข้าวเบียร์ก็คือ ข้าวเหนียวแช่แหละค่ะแต่อันนี้บ่ได้แช่เนาะค่ะอันนี้บดไว้แล้วนะ อันนี้บดไว้นะบดไว้เป็นผงเสียใส่เครื่องปั่นนะ นี่ใส่ลงไปได้จ้ะ เพิ่มความเข้มข้นรั่วรั่วนัวๆนะจ๊ะ ข้าวเหนียวปั่น ปิดฝารอเดือดรสชาติได้ค่อยใส่ดอกกระหล่ำก็บอกแข้งตบท้ายเนาะค่ะ เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศก็สุกแล้วนะจ๊ะข้าวเบียร์ก็ละลายแล้ว ข้าวเหนียวปั้นก็ละลายแล้วนี่ เพราะว่าคันใส่มะเขือเทศมันสิสมอ้อยหมอยพอดีเด้อค่ะอ่อมนี่แซ่บๆที่จ้ะ เอาดูเขาบ่ใส่ผักชีลาวเนาะค่ะเพราะว่าเขาอ่อมใส่ดอก ดอกผักกะหล่ำเนาะค่ะซิมรสก่อนจ้ะ อืม จางนิดหน่อย ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ อืมได้ทีแล้วบัดนี้ อืมนัวค่ะขนาดพี่น้อง อ่อมหมูชิ้น ใส่ดอกกะหล่ำเนาะค่ะ นี่เขาสิใส่บักแข่งกับใบบักกูดสามใบเนาะค่ะลงไปเลยค่ะเพราะว่าบักแข่งนี่สิสุกยากกว่าเนาะ อาหารอีสานอยู่ต่างแดนเขาได้กินจังซี่มีแฮงท้องยาวๆนี่สดน้ำน้ำหอมเครื่อง อุ้ยหอมห่วยๆพี่น้องหอมเครื่องขนาดเลยจ้ะ นี่ ใส่บักแข้งลงไปน้ำอ่อมหมู กะหล่ำดอกค่ะ เขาสิบ่ใส่เบิดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะมันหลายโพดจ้ะจงไว้อีกครึ่งนึงถ้าเมนูหน้าเนาะค่ะ หาสามีเราสิเฮ็ดใส่อั่น ซอสของเรานะ เมนูหน้า อืมแซ่บเด้อนี่ ใส่ดอกกะหล่ำนี่หวาน นัว เฮ็ดไปกะไทยใหญ่ๆบ่แม่นกินเบิดขาดเดียวเด้พี่น้อง ลูกเต้าเลิกโรงเรียนมาน้องไผก็มากินนำค่ะ ฮอดมื้ออื่นยามเที่ยงพู้นเด้ค่ะอาหารเช้าอาหารเที่ยงขวบแลงพู้นเด้ ใส่ส่ำนี้พอนะจ๊ะ รอแต่ดอกกะหล่ำสุกก็เป็นว่า พร้อมเสิร์ฟไปรับประทานสิกินกับข้าวเจ้านะจ๊ะพี่น้องมีแจ่วบองแจ่วหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะ แต่เมนูสดน้ำในสดน้ำมีแห้งท้องวับๆกับอากาศหนาวๆ อืมแต่แซ่บขนาด เรียบร้อยค่ะพี่น้องเดือดพดผาดพดผาดพร้อมเสิร์ฟค่ะเฮาสิบ่เอาดอกกระหล่ำเปื่อยปานใดเนาะค่ะมันจะค่อยได้ยำกรุบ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 ค่ะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่แซ่บๆ